เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันไหนมีอีบ
อ่าเริ่มต้นจากอะไรคะ แป้ง
แป้ง
ทาแป้งก่อน
เอาแล้วอันที่
เปิดออกมาเลย
อุ้ย
มาเร็วผู้ช่วย วันนี้ขอแนะนำผู้ช่วยนะคะ
มา
ผู้
อ่ะ
มี
ช่วย
อันนี้ก็มีแป้งเป็นแป้งแป้ง
แป้งมานี่เร็ว
นี่
มาเร็วผู้ช่วย ผู้ช่วยเอ้ย
มามีดูทาจริงแบบนี้นะ
จ้ะ
แบบทาจริงเข้าบนหน้าเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปล้างออก
เดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะ เพราะว่าเครื่องสำอางของมามีปลอดภัย เดี๋ยวจะทาแต่งเสร็จแล้วก็ไปล้างออกเลยนะ อ่ะ ปะแตะเบาๆสิลูก อือหือ หน้าเราก็จะอะไรคะ
หน้าแล้วก็จะใสดูนะคะ
นี่น้องเอ๋ยมายืนตรงนี้นี่ นี่น้องเอ๋ยมายืนตรงนี้นี่ ถึงจะได้นู่น ถึงจะออกกล้องด้วย อ่ะ เนยก็ทาสิคะเนี่ยน้องเอ๋ย อืม เดี๋ยวมิไปเอากระจกให้นะคะ
แบบหน้าเราจะใสแบบนี้แหละแบบหน้าเราจะใสแบบอบอุ่นเลยอะอันนี้อะไรเสร็จแล้วนะคะ
เราเอา อันนี้กล้องมันเล็กไปไหม
คือกล้องมันเล็กไปเนาะ
เนาะ เอาใหม่ เอาใหม่